สักหน่อยสักหน่อยทีมงานสหายสายบันเทิง
โปรไฟล์อายมันบ่ดี เป็นคนเคยมีอดีต แต่ย้อนว่าหักคนผิด คิดว่าถ้าเอาสิแมน เจ้าสิรังเกียจอาย
ลองได้ช่วยกันครับพี่น้องครับ
ถ้ามือนี้สิขอเว้าแฟนแฟนว่าอายมันเคยมีแฟน
ลองได้ช่วยกันดัง
ถ้าละติดโต
ๆเยี่ยมเลย เอา
เป็นบ่าวลูกติด
ชีวิตบดีปานใด
บ่ดีปานใด เจ้าสิ
รับอายได้ไหม ผู้บ่าวลูกติดครับดีเจอยู่วันนี้ก็มีลูกติดทุกคน มีแต่ลูกนะครับเมียไม่มีนะครับ ผมไม่มีลูกติดนะฮะ เจ้าชู้ทุกคนไม่รู้จริงหรือเปล่า เอาไป แม่บ้านสหายสามประเทิงโชว์มาเลยว่า เฮ้ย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 
ขอดูภาพลำไยหน่อย โอเค
ចូលឆ្នាំដេកចាំរាប់ខែនឹកបងនឹកពងនឹកស្រុកនឹកម៉ែ
ใจโอใจโอ
សំលុយតាំងពីឆ្នាំមុនបើសិនមានយីអូនមានប្រពន្ធមួយដែរមានអូនឲ្យបងគយគុណបើសិនអូនចិត្តទុនបងសុំម៉ែលួស្នេហ៍
โอ้ยอยากนั่งสามล้อ
ញ៉ែមែនបងញ៉ែបានមុនចង់បដាក់ទុន
เฮ้ย
ទៅសៃ
วันนี้ขอกลับสามล้อนะพี่นะ พี่เดี๋ยวผมเหมานะครับวันนี้ 1,000 บาทพี่จะไปส่งไหนก็ได้
តាមដូនតា
<laughs> อยากนั่งสามล้อตุ๊กๆจังเลยนี่
ញញឹមកំឆាំបានមានជ័យសេរីប
พี่ไปไหนผมไปด้วยนะครับ เรือที่แบบที่สี่ด้วยที่สาวสวยที่มาดีเจด้วยนะครับผม
ចូលឆ្នាំនេះចាំរាប់ខែនឹកបងនឹកបងនឹក
เดี๋ยวจออีกรอบเหรอ โอเค สาวสวยพักเหนื่อยช่วงนี้มา เขาบอกจะขออีกหนึ่งรอบไหม พักเหนื่อย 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 รอบสุดท้ายโปรโมชั่นนะ เดี๋ยว ลงไปเลยลูกเร็ว 10 นาที ดีเจนัท เดี๋ยวเปิดเพลงต่อ 10 นาที ให้น้องเขาเลย 10 นาทีลูก เหลืออีกหนึ่งเบรกนะครับ 4 ทุ่มมา เร่งเวลาหน่อย จัดไป เยอะ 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 ไอ้สายบันเทิง ขอเพลงอะไรวะ ผู้บ่าวลูกติด มึงขอเพลงมึงได้ดีเจแล้วพี่ภาพนะ มีแค่ 200 นะ